สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกคลิปนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์หลังน้ำลดแห้งแล้วเป็นยังไงเอ่ย เห็นไหมน้ำใสเชียว ทีนี้ก็หวานหมูเจ้าลิงน้อยสิคะ เห็นไหม เด็กๆลูกหลานดู นี่เลยสวรรค์ของเด็กบ้านนอกนะคะ สระว่ายน้ำก็อยู่ตรงนี้ โอ้ สนุกกันใหญ่เลยทีนี้ อันนี้แค่ไม่กี่คนนะ อันนี้แบบเขาจะเล่นกันแบบตื้นๆ รุ่นใหญ่เขาจะไปเล่นอีกมุมหนึ่ง รุ่นใหญ่เขาจะ เขาจะมีที่เล่นของเขาอีกที่หนึ่ง นี่เป็นยังไง สวรรค์ของเด็กบ้านนอก เด็กชนบทนี่แหละ ซักผ้า คนพี่ก็ซักผ้า น้องๆก็เล่นน้ำ ดูแลกันไป นะ อาจจะไกลหน่อยนะ ก็ขอถ่ายแบบไกลๆหน่อย เพราะว่าเด็กมันเล่นน้ำก็ตามประสาเด็กเนาะ แต่ถามว่าถ่ายได้ไหม ก็ถ่ายได้ไม่เป็นไรหรอก เพียงแต่ก็นั่นแหละ ขี้เกียจเดินไปใกล้ๆ เฮ้ย ดูสนุกกันใหญ่เลย นั่น นั่น เห็นไหม <laughs> เฮ้ย ตามประสาเด็กๆ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต อันนี้ให้ดูนะคะ ไม่มีอะไร ลำห้วยตอนนี้น้ำใสเชียว อันนี้มุม มุม อีกมุมหนึ่งที่มาถ่ายให้ดูเนาะ มุมข้างกอไผ่ นี่ก็จะเป็นช่วงที่สามารถที่จะอันนี้กันดีมากเลยนะ เวลาเรามาซักผ้าอะไร เดี๋ยวสาวดอยก็จะลงมาเล่นน้ำเหมือนกัน เหมือนกันนั่นแหละ เย็นนี้ลงมาอาบน้ำห้วยเลย น้ำใสเชียว ดูสิคะ โอ้โห น้ำใสมากๆเลยเนาะ เราก็มาแอบดูลูกหลาน ดูเด็กมันเล่นน้ำกัน วันนี้คลิปนี้คงไม่ไม่ยาวหรอก เอาสั้นๆเนาะ แล้วก็คงจะไม่ต้องแต่งอะไรมากมาย อ่ะ เราเอาแบบสนุกดูบรรยากาศ ดูอะไรสวยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงค่ำ กำลังอันนี้กำลังดี บรรยากาศยามเย็น แดดก็ อือหือ นี่เลย เนาะ วันนี้มาอัปเดตในห้วยให้ดู โอ้ย เสียงไอ้เจ้าหมามันก็เห่าอยู่ข้างล่างนู้นไม่รู้มันเห่าอะไร <laughs> โอ้ย ดู ดูเด็ก อันนี้ยังไม่เยอะนะ แค่ไม่กี่คน มันยังมีที่อื่นอีก สนุกสนานเฮฮากันเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปร่วมทำบุญให้เพื่อให้เพื่อนช่วยเพื่อนด้วยนะคะ การให้ มีแต่ได้กับได้นะคะ เราให้เขาให้ต่างคนต่างให้หรือว่าให้ไม่ต้องหวังอะไร เดี๋ยวมันก็จะได้กลับมาเอง อัตโนมัติ สิ่งหนึ่งที่ได้อัตโนมัติก็คือ ความสุขใจเนาะ ขอบคุณค่ะ